สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเอ้เจ้าเป็ดครับเจ้าเป็ด อ๋อแน่แน่เป็ดครับเป็ดกับฉลามยักษ์ อ๋อ ไหน อ๋อ นี่นี่ ก็มีเพนกวินครับเพนกวินเพนกวินนี่ว่า อ๋อ กับหมู อ๋อลิง อ๋อแน่ บับเบิ้ลบี อ๋อมีเป็ดครับเป็ด อ๋อมาต่อแถวเต้นกันดีกว่าครับต่อแถวเต้นกันดีกว่า อ๋อมีเจ้ากระรอกครับกระรอก อ๋อเน่เน่เน่เต้นกันเต้นกันเต้นกัน อ๋อนะ อ๋อฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย